มาแล้วครับ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้โหตัวนี้ อืม โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาครับวันนี้ผมวิถีพรานตี๋พาลงมาหาตกปลากันอีกแล้วนะครับ ก็หมายนี้นะครับก็ คลิปที่แล้วที่ผมมาตก วันนั้นสุดยอดเลยนะครับสุดยอดแห่งความหมานเลยหมายนี้แล้วปลาก็ค่อนข้างที่จะตัวโตๆ ก็เดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันนะครับว่าจะหมานเหมือนวันนั้นหรือเปล่า จะมีปลาได้กลับบ้านหรือเปล่าครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน หมายผมนะครับที่เก่าเวลาเดิมเลยอยู่ด้านหลัง ก็อันนี้ผมเว้นมาสองวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง <laughs> มาครับ ก็เบ็ดที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นเบ็ด คันไม้ละกำเก่าๆอันเดิมนะครับนี่ครับ แล้วก็เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม นี่ผมเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมา เราลองมาเช็คดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครับประจำตำแหน่ง <laughs> จัดไปครับมาดูกัน อุ้ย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 ย้อนปุ๊บไปเลย ไปเลยไปเลยปั๊บปั๊บ ปั๊บโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่อ่ะ โอ้โหตัวแรกก็เบลอเธอเลยครับผม ใหญ่จัดประหลัดบอกครับวันนี้ โอ้โห หมายนี้ก็เป็นหมายประจำนะครับเป็นหมายส่วนตัว วันนี้นะครับผมก็จะมาเอาไม่มาก เพราะว่าผมจะไปกูหลอบด้วย เลยแวะมา ตกแค่พอได้หน่อยนะครับพอได้กับข้าวกับบ้าน ก็พอดีมีไส้เดือนไม่กี่ตัวนะครับ ไส้เดือนขุดมาอยู่มันเจ็ดแปดตัวเอ๊ะสิบตัว ไปครับต่อเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับมันมัน <laughs> ไปครับ ต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อน อืมโอ้โห อืม แต้มที่สามมาแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาสักสิบห้าตัวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ สมพรปากหรือเปล่า ไปครับต่อเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาครับมาแล้วครับโอ้ โอ้โอ้โห มาแล้วนะครับแต้มที่สี่ ตกกี่ครั้งผมก็จะไม่เคยใช้เหยื่ออย่างอื่นนะครับส่วนมากผมก็จะใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนอย่างเดียว นี่ครับผม นี่ไส้เดือน ไปครับ โอ้ยหลุดหลุดหลุด ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ สิบห้าตัวผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ผมจะไม่ตัดกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบห้าตัวใช้เวลานานขนาดไหน ยิงยาวเลยนะครับ อุ้ยหลุดโอ้โห อุ้ย ใส่เดือนเต็มลูกตาเลย ต่อเลย ต่อตอนนี้ได้มาสี่ตัวแล้วนะครับ อุ้ยหลุดอีกแล้ว กินหลุดกินหลุดทำไมมา ปลาอะไรเอ่ย กินไม่ติด มาอีกแล้วครับ อุ้ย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  โอ้ย โอ้โหตัวนี้ อือตีครับปลาเลยเลยครับ โอ้โห ต่อกันเลยนะครับเรื่อยๆ เดี๋ยวเราลองมาจับเวลาดูกัน ก็ตอนนี้ห้าตัวแล้วนะครับ ไปต่อเลย ดูดเหยื่อ มาอีกแล้วครับ ครับตัวที่หก มาแล้วนะครับ ไปครับต่อเลย มาแล้วครับตัวที่เจ็ด ไปเลยครับ เปลี่ยนเหยื่อก่อน เอาละครับตัวที่แปดของเรา อืม <laughs> ไม่อยู่ครับ ทำไม อืม เอาละครับ ตัวที่เก้า สิบแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหที่สิบเอ็ดของเราโอ้โหใหญ่จัด นี่อ่ะ โอ้โห นี่สิบเอ็ดมาแล้วนะครับ เหลือสี่ตัว เราจะถึงกำหนดที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับว่า อันนี้จะเอาแค่สิบห้าตัว อืม โอ้โห นี่ครับ สิบสอง สามแล้วนะครับ อีกสองตัว ครับผมก็ พอแล้วครับสรุปผลงานเลยว่าได้กี่ตัว ไม่ถึงสิบห้านะครับ <laughs> ใช้เวลานานไปหน่อยนี่ครับที่อยู่ด้านหลังผม แล้วก็ตัวก็ไม่ใช่เล็กนะครับดู ตัวใหญ่เลย นี่ครับ ได้ทั้งหมดสิบสามตัวนะครับดู ใช้ได้เลยครับผม ก็ผลงาน ได้มาทั้งหมดสิบสามตัว หลายกิโลนะครับพอตัวใหญ่ๆด้วย เนี่ย ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า มันๆครับ